ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าจดจำประจำซีซั่นนี้ของเหล่าสาวกเดอะกูนเนอร์เลยก็ว่าได้หลังเปิดบ้านถล่มคู่แข่งลุ้นแชมป์ตลอด 2 ซีซั่นที่ผ่านมาอย่างเรือใบสีฟ้า ด้วยสกอร์ชนิดที่เรียกได้ว่ากลับบ้านไม่ถูก 5-1 มีประเด็นให้พูดถึงมากมายจะมีอะไรกันบ้างติดตามได้ในคลิปนี้ครับเกมค่ำคืนที่ผ่านมาเป๊ปกวาดิโอลาเลือกจะใช้มานูเอลอาคันจีจับคู่กับจอห์นสโตนในตำแหน่งคู่เซนเตอร์แบ็กแทนที่ปราการหลังตัวใหม่อย่างอับดูโคดีคูซานอฟยังปรับตัวเข้ากับทีมใหม่ไม่ได้ก็ก่อความผิดพลาดในเกมที่พบกับเชลซีไปแต่นั่นก็ไม่ทำให้ปัญหาแนวรับของเรือใบสีฟ้าดีขึ้นแม้แต่น้อยซึ่งเหตุการณ์แม่งเหมือนเป็นเดจาวูจากเกมก่อนแต่ครั้งนี้เป็นอาคันจีที่ทำผิดพลาดเสียบอลตรงหน้าเขตโทษแล้วก็เป็นไคฮาแวตแอสซิสต์งามๆให้โอเดกาดยิงโล่งๆเข้าไปปืนใหญ่ขึ้นนำ 1-0 ตั้งแต่ 2 นาทีแรกของเกมไม่เพียงเท่านั้นครับเรือใบสีฟ้ายังมาก่อความผิดพลาดในรูปแบบเดิมๆไคฮาแวตกลับยิงออกไปดื้อๆบวกสกอร์ที่ 2 ให้กับทีมไม่ได้ไม่งั้น 2-0 ไปแล้วข้อผิดพลาดดังกล่าวไม่ได้เกิดขึ้นในเกมนี้เป็นเกมแรกครับผมแต่ทว่าเป๊ปกวาดิโอลายังเลือกจะใช้วิธีการเล่นเดิมๆนั่นคือบิวอัพจากแดนหลังซึ่งคุณภาพมันไม่ได้เหมือนแมนซิตี้เมื่อซีซั่นก่อนที่จะเลือกวิธีการเล่นแบบนี้ได้เมื่อมิเกลอาร์เตต้ารู้แบบนั้นครับเลยเลือกที่จะมาเล่นเพรสซิ่งสูงไล่บทขยี้แนวรับของเรือใบสีฟ้าตั้งแต่แดนบนจนเป็นที่มาของประตูแรกอีกประเด็นที่น่าหยิบยกมาพูดครับนั่นคือฟอร์มการเล่นของไคฮาแวตที่ดูเหมือนว่าจะเป็นเกมที่ดีสำหรับเจ้าตัวพี่แกยิง1แอสซิสต์1แต่หากเรามามองในแง่มุมผู้เล่นที่ตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าแล้วฮาแวตยังมีเรื่องให้ปรับปรุงอีกมากมายครับอย่างจังหวะที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้ช่วงครึ่งแรกฮาแวตมีโอกาสยิงโล่งๆแต่กลับยิงออกไปแบบไม่ได้ลุ้นซึ่งตรงนี้ครับแสดงให้เราเห็นว่าฮาแวตยังขาดเรื่องความเด็ดขาดในการจบสกอร์ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของศูนย์หน้าหากอาร์เซนอลไม่สามารถคว้า3แต้มในเกมวันนี้แน่นอนว่าลูกยิงของไคฮาแวตจะเป็นประเด็นร้อนในหมู่แฟนบอลเดอะกันเนอร์อย่างไรก็ตามครับอาร์เซนอลจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเสริมผู้เล่นในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าที่ผลิตสกอร์ได้มากกว่านี้หากยังหวังลุ้นแชมป์ในอนาคตส่วนนักเตะที่ต้องชื่นชมมากสุดในเกมนี้ครับคงจะหนีไม่พ้นมิดฟิลด์ตัวปิดทองหลังพระอย่างโทมัสปาเต้ที่โชว์ฟอร์มได้ไฉไลเอาชนะการบีบเพรสซิ่งของเรือใบสีฟ้าได้แทบทุกครั้งน้องปาเต้ยังเก็บกวาดแดนกลางของเรือใบสีฟ้าได้แบบอยู่หมัดจังหวะเปลี่ยนจากรับเป็นรุกก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมและที่สำคัญครับเขาเป็นคนตัดบอลจากฟิลโฟเดนก่อนยิงไกลอย่างงามช่วยให้อาร์เซนอลได้ประตูพลิกโมเมนตัมขึ้นนำไป2-1แน่นอนว่าเกมนัดนี้อาร์เซนอลโชว์ฟอร์มดีทุกคนแต่ทว่าตำแหน่ง Man of the Match มันต้องเป็นโทมัสปาเต้เท่านั้นแหละครับประเด็นปิดท้ายวันนี้คงต้องยกให้กับเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ต้องบอกว่าโดนเอาคืนแบบทบต้นทบดอกเริ่มจากจังหวะที่อาร์เซนอลได้ประตูขึ้นนำ 1-0 กราเบียลมากันเยสที่ถูกฮาแลนด์โยนบอลอัดหัวเมื่อเกมก่อนวิ่งเข้าไปดีใจอัดหน้าด้วยความสะใจสัสๆไม่เพียงเท่านั้นครับไมลูวิสเกลลี่แข้งวัย 18 ปีของอาร์เซนอลที่ถูกฮาแลนด์บอกว่ามึงเป็นใครในเกมที่แล้ว วันนี้เจ้าตัวยิงประตูได้พร้อมกับท่าดีใจนั่งสมาธิล้อเลียนฮาแลนด์แบบโคตรเจ็บแสบเท่านั้นยังไม่พอครับหลังสิ้นเสียงนกหวีดจบเกมอาร์เซนอลก็ทำแสบเปิดเพลง Humble ของเคนริกลาม่าดังกระหึ่มไปทั่วสนาม ซึ่งเนื้อเพลงครับท่อนฮุกจะมีประโยคที่ว่า be humble หรือแปลเป็นไทยก็ประมาณว่ามึงจงถ่อมตัว ซึ่งประโยคนี้แหละครับเป็นฮาแลนด์ที่เคยพูดใส่มิเกลอาร์เตต้าเมื่อเกมที่แล้วก็ต้องบอกเลยว่าเมื่อคืนนี้อาร์เซนอลเอาคืนได้แบบทั้งขึ้นทั้งล่องทบต้นทบดอก
Add it up.